เศรษฐีผู้ต้องสงสัย เป็นทั้งเจ้าของสวนยางที่นาและโรงสี มีหน้ามีตาในวงสังคม แถมเป็นญาติกับเจ้าอาวาสวัดหนึ่ง เมื่อต้องหาเปลี่ยนคนร้าย ตำรวจต้องทำงานอย่างรัดกุมและเที่ยงธรรม เพราะมีการวิ่งเต้นพลิกคดีทุกวิถีทาง แต่ยืนยันสาวถึงใครระดับไหนจับแหลก จับเศรษฐีเจ้าของสวนยางเมืองพัทลุง มือสังหารสาวคาบังกะโลผัวรถพบตำรวจ เห็นรอยผ่าตัดทำหมัน ยันเมียตนแน่นอน แฉหมดเปลือก เมียซ้ำสอนคบชู้ไม่เลือกหน้า ฝ่ายเศรษฐีปากแข็งปฏิเสธ แม้บ่อยชี้ตัวคนร้ายชัด คาดอำนาจเงินพลิกคดี เป็นหน้าที่ของพนักงานทำความสะอาด ที่ต้องคอยดูแลปัดกวาดห้องพัก หลังจากผู้เข้าพักออกจากห้องแล้ว เพื่อเตรียมจัดห้องสำหรับลูกค้ารายต่อไป และที่บังกะโลแห่งนี้ก็เช่นกัน ตั้งแต่เช้ามาแล้ว ที่พนักงานทำความสะอาด หรือเรียกกันง่ายๆว่าเมคทำความสะอาดบังกะโลหลังต่างๆเป็นที่เรียบร้อย จะเหลือแต่เพียงบังกะโลอีกหลังหนึ่ง ซึ่งยังปิดเงียบอยู่ เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์จึงทราบว่า พวกเข้าพักจึงไม่เช็คเอาท์ กระทั่งตอนเที่ยง ซึ่งตามกำหนดเวลาบอกไว้ว่า หากคืนห้องหลังเวลา สิบสองนาฬิกา ต้องเสียค่าบริการอีกหนึ่งวัน ทางเจ้าหน้าที่โรงแรม จึงเดินไปที่บังกะโลหลังดังกล่าว เพื่อสอบถามว่าแขกจะพักต่ออีกหรือไม่ตามธรรมเนียม เสียงเคาะประตูที่หน้าห้องดังขึ้น เงียบไม่มีเสียงตอบ หรือว่าเขานอนหลับกัน เจ้าหน้าที่คนดังกล่าว จึงเคาะประตูอีกหลายครั้ง แต่ก็เหมือนเดิม คือไม่มีเสียงขานรับแต่ประการใด หลังจากใช้ความพยายาม จนเกิดความรำคาญขึ้นมาแล้ว เขาจึงใช้กุญแจห้องอีกชุดไขเข้าไป จากนั้นประตูค่อยๆเปิดอ้าทีละนิด กระทั่งเขาแทรกตัวเข้าไปอยู่ภายในห้อง แต่แล้วพนักงานก็ต้องเสียงหลง เขาร้องออกมาแทบแปลไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร เมื่อพบร่างหญิงคนหนึ่งล่อนจ้อนอยู่บนเตียงนอน อะไรมันก็น่าดูไปหมด ยกเว้นสายตาของเธอที่เหม่อค้าง ไม่ถึงสิบนาทีต่อมา ร้อยตำรวจโทสมเกียรติฤทธิ์เลื่อน รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งทำหน้าที่เป็นร้อยเวรได้รับแจ้งเหตุจากพนักงานบังกะโลแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนพิเศษกิจอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก ที่บังกะโลดังกล่าว หลังจากทราบเหตุแล้ว ร้อยตำรวจโทสมเกียรติ จึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุมน ชวลิต สารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีธเนศ วรยานนท์ สารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยนายแพทย์สนอ สถิตยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุง เมื่อไปถึงจึงพบศพหญิงสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตในลักษณะล่อนจ้อน อยู่บนเตียงนอนภายในห้องพัก จากการชันสูตรพลิกศพปรากฏว่า กระดูกคอหัก จากการตรวจสภาพห้องพักที่เกิดเหตุพบว่า สภาพที่นอนยับยุยี่ ข้าวของเครื่องใช้วางเกลื่อนกลาด นอกจากเสื้อผ้าของฝ่ายหญิงที่ตกอยู่บนพื้นห้องแล้ว ยังมีขวดเบียร์ และขวดยาชูกำลัง วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง นอกนั้นไม่พบหลักฐานใดๆที่พอแสดงได้ว่า ผู้ตายเป็นใครมาจากไหน เมื่อสอบถามจากบอยบังกะโลดังกล่าว จึงได้ข่าวว่า หญิงสาวผู้ตายและชายอีกคนหนึ่งมาเข้าพักตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ไม่ทราบว่าชายคนนั้นออกจากบังกะโลไปตั้งแต่ตอนไหน นอกจากนี้บอยคนเดิมยังกล่าวอีกว่า หญิงสาวผู้ตายเข้ามาพักที่บังกะโลเป็นประจำ มักจะมากับชายไม่ซ้ำหน้าอยู่เสมอ แม้จากหลักฐาน และจากคำกล่าวของบอยบังกะโลแล้ว เจ้าหน้าที่ยังมืดแปดด้าน ไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครอยู่ดี หลังจากนั้นจึงนำศพหญิงสาวไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลพัทลุง เพื่อรอญาติมาดูศพต่อไป สองสามวันต่อมา ได้มีผู้ไปขอดูศพหลายคน แต่ไม่มีใครยืนยันว่าเป็นญาติของตัวเอง แต่แล้ว นับว่าเป็นโชคดีของฝ่ายเจ้าหน้าที่ เพราะเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ของวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มีนายสุนทร แก่นทอง อายุ สามสิบหก ปี เป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ ห้า ตำบลปิ่นแต่ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ได้ติดต่อขอเข้าพบกับร้อยตำรวจโทสมเกียรติ ฤทธิ์เลื่อน ร้อยเวรเจ้าของคดี เพื่อขอดูศพหญิงสาวดังกล่าว ซึ่งสงสัยว่า อาจจะเป็นภรรยาของตน ที่หายออกจากบ้านไป เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา จากนั้น ร้อยตำรวจโทสมเกียรติ จึงนำนายสุนทร ไปดูศพที่โรงพยาบาลพัทลุง และทันทีที่พบศพ นายสุนทรยืนยันว่า ผู้ตายคือนางชื่น อายุ สามสิบ ปี ภรรยาของตนอย่างแน่นอน เมื่อรับทราบจากนายสุนทรว่าผู้ตายคือนางชื่น แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจอันประกอบด้วยพันตำรวจเอกพิสิทธิ์ ชัยรักษ์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง พันตำรวจโทสุมน ชวลิต สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทธเนศ วรยานนท์ สารวัตรสอบสวน จึงร่วมกันสอบปากคำของนายสุนทรในทันที ซึ่งนายสุนทร ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ตนกับนางชื่นผู้ตาย ทำงานเป็นลูกจ้างกรีดยาง ในสวนยางของนายคล่อง เศรษฐีเจ้าของสวนยาง ที่นาหลายพันไร่ และยังมีกิจการโรงสีอันใหญ่โต โดยปลูกกระต๊อบตรงข้ามกับบ้านของนายคล่อง ต่อมานางชื่นได้หายออกจากบ้านไปเสมอ กระทั่งตนจับได้ว่านางชื่นเป็นชู้กับนายคล่อง ผู้เป็นนายจ้างของตน ตนได้ดุด่าว่ากล่าว แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพื่อให้นางชื่นเลิกพฤติกรรมเลวทรามอย่างนั้นเสีย แต่ก็ต้องทนอยู่ด้วยกันด้วยความขมขื่น แต่นางชื่นก็ยังไม่เลิกคบชู้สู่ชาย ตนจึงพานางไปทำหมัน แต่หลังจากนั้น แทนที่นางชื่นจะสำนึกตัว นางกลับคบชู้อีกหลายคน เท่าที่ตนรู้นอกจากนายคล่องแล้วยังมีนายมงคล อายุ สามสิบแปด ปี เป็นราษฎรในตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงและเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นางชื่นได้ออกจากบ้านไป โดยบอกกับตนว่าจะไปธุระกับนายคล่องนายจ้างจากนั้นก็หายไปกระทั่งมาพบว่าเสียชีวิตดังกล่าว ซึ่งในท้ายที่สุดนายสุนทรได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าคนร้ายที่สังหารนางชื่นต้องเป็นหนึ่งในจำนวนสองคนนี้อย่างแน่นอน จากการที่เจ้าหน้าที่ทราบแต่ต้นแล้วว่าผู้ตายเป็นใคร อีกทั้งการติดตามคดีอย่างใกล้ชิดของพันตำรวจโทสุมนชวลิตสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพัทลุง และร้อยตำรวจโทจรงภักดีวานิช รองสารวัตรปราบปรามจนพอรู้ตัวผู้ต้องสงสัย และได้ประกบตัวไว้แล้วเมื่อได้พยานหลักฐานจากปากคำของนายสุนทรอีกครั้งหนึ่ง โดยคำสั่งของพันตำรวจเอกพิเศษชัยรักษ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงจึงได้มอบให้ร้อยตำรวจโทจรงภักดีวานิช และกำลังอีกจำนวนหนึ่ง ได้เดินทางไปควบคุมตัวนายคล่องอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เศรษฐีเจ้าของสวนยางพาราและนายมงคลอายุ สามสิบแปด ปีสองชายชู้มาทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพัทลุง ปรากฏว่านายมงคลชายชู้คนที่สองยอมรับหน้าชื่นตาบานว่า ลักลอบเป็นชู้กับนางชื่นมาประมาณสามเดือนที่แล้วครั้งหลังสุด นัดพบกันเมื่อวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยจ้างนายศรีขับรถไปรับนางชื่นออกจากบ้านมาเช่าบังกะโลดังกล่าวเพื่อร่วมรัก จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกาจึงได้แยกย้ายกันไป นอกจากนี้ นายมงคลยังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่าในวันเดียวกันนั้น ได้เห็นนางชื่นนั่งรถสองแถวคันหนึ่งโดยมีนายคล่องเป็นผู้ขับมาที่บังกะโลอีกครั้งหนึ่งเมื่อสอบปากคำนายคล่องชายชู้คนแรกได้ให้การปฏิเสธว่า ไม่ได้พบกับนางชื่นเลยเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าใครคือคนร้ายที่สังหารนางชื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวพนักงานคนหนึ่งของบังกะโล ผู้พบศพนางชื่นมาดูตัวนายคล่องและนายมงคลพร้อมกับกล่าวว่านายมงคลเป็นผู้นำนางชื่นมาหลับนอนในตอนกลางวัน ส่วนนายคล่องนำนางชื่นมาหลับนอนในตอนกลางคืน จนกระทั่ง ได้มาพบศพนางชื่นในวันรุ่งขึ้น แต่ไม่พบตัวในคล่องแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม แม้นายคล่องจะจำนนต่อหลักฐาน ก็ยังให้การปฏิเสธ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวในคล่องไว้ และแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย สำหรับสาเหตุการสังหารในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจจะเกิดจากในคล่องเกิดความหึงหวงที่นางชื่นเป็นชู้กับนายมงคลอีกคนหนึ่ง จึงมีปากเสียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ จนนางชื่นเสียชีวิตดังกล่าว สำหรับประวัติของนางชื่นผู้ตายนั้น เป็นบุตรของนายแดง เป็นราษฎรในตำบลปันแต่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สามีคนแรกคือนายแปลก มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน แต่ต่อมาได้เลิกรากับนายแปลก ในขณะที่ลูกมีอายุได้เพียงไม่กี่เดือน ต่อมาไม่นานนักก็ได้กับนายจุ๊บ โดยนำลูกไปฝากไว้กับนายแดง ผู้เป็นพ่อให้เลี้ยงดูแทน อยู่กินกันได้ไม่ถึงปี ก็มีอันเลิกรากับนายจุ๊บอีก จากนั้นจึงย้ายไปอยู่กินกับนายสุนทร สามีคนปัจจุบัน จนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ทั้งสองสามีภรรยาทำงานเป็นลูกจ้างกรีดยางของนายคล่อง เศรษฐีสวนยางพารา กระทั่งนางชื่นเป็นชู้กับนายคล่องและนายมงคล จนกระทั่งมาเสียชีวิตในที่สุด จากพยานและหลักฐานที่มัดตัวนายคล่องอย่างแน่นหนา แต่นายคล่องยังให้การปฏิเสธ ได้ทำความหนักใจให้แก่ทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพัทลุงไปอย่างยิ่ง โดยเฉพาะนายคล่อง เศรษฐีสวนยางคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพล มีหน้ามีตาในวงสังคม ทั้งยังเป็นญาติของเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่ง ในเขตอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ดังนั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ไล่ตั้งแต่พันตำรวจเอกพิเศษชัยรักษ์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงลงมา จึงต้องทำกันอย่างรัดกุมรอบคอบและเที่ยงธรรม เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่ามีการวิ่งเต้นพลิกคดีทุกวิถีทาง แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่า หากคดีนี้สาวถึงใครต้องนำมาลงโทษตามกระบินเมืองให้ได้ ไม่ว่าจะใหญ่โตเป็นข้าราชการหรือพ่อค้า มีอิทธิพลระดับไหนก็ตามที่ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ